โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมมาอยู่กับผม WISSANU นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ meta นะครับผม meta ก่อนที่ซันเงซึร่างหนุ่มจะเข้านะครับผมบอกเลยว่า meta เนี้ยจะเป็น meta ที่ฮิตมากถามว่า เซิร์ฟตอนนี้มันเข้ายังผมก็ยังไม่เข้านะครับผมแต่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้รู้ก่อนใครนะครับว่าถ้าเจ้าตัวนี้มันมาเนี่ยเราควรจะเล่นแบบไหนนะครับผม ก่อนอื่นนะฮะแต่เซิร์ฟอื่นก็น่าจะมากันแล้วนะครับผมแต่เซิร์ฟผมยังไม่มานะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราต้องไปดูกันที่หอวิญญาณก่อนเลยนะครับผมบอกเลยว่า ถ้าซันเงซึเข้ามามันจะเป็นการ มันจะเป็นแบบว่าสายโจมตีแบบว่าทีมเราจะโจมตีแบบหนักหน่วงมากๆนะครับผมแต่ผมไม่ดู นะนั่นคือสายมังกรฟ้าสร้างโลกนะครับผม คลิกมาดูตรงนี้นะครับผมนี่ครับผม เอาซันเงซึนะครับผมเข้าทีมนะฮะจะทำให้ แล้วก็นี่ครับผมเอาซันเงซึเข้าทีมแล้วก็เอาตัวละคร เสือขาวหงแดงสายโล่แล้วก็มังกรฟ้านะครับผม สองรอบแรกจะได้รับ สองรอบแรกนะผมฝ่ายพันธมิตรนะผมจะได้รับ damage น้อยลงอันนี้ปกติอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อัตรา damage จะเพิ่มขึ้นนะครับผมตามเลเวลหอที่อัพซึ่งตอนนี้ผมบอกอัพได้14นะครับผมกำลังจะไป15ในไม่ช้านี้นะครับผมบอกได้เลยว่า หอเนี้ยมันจะเป็นหอที่ผมชอบมากๆนะครับผมไม่รู้คนอื่นชอบหรือเปล่าแต่ผมนะครับมันคือ meta ที่แบบว่า damage แล้วก็เอาไป combo กับ อิจิโกะนะครับผมอิจิโกะขาวที่บอกว่าสาย combo หนักๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เนลอีกแล้วก็ซันเงซึที่เอาว่าฟันกันแบบ อูละอุจริงๆนะครับผมความจริงมันมีเปลี่ยนได้2ตัวนะคือมุรามาสะที่มาใหม่นะครับแต่มุรามาสะยังไม่เข้าก็เลยจะเป็นซันเงซึร่างหนุ่มนะครับผมชอบมากๆสำหรับหอนี้นะครับผมก็เลยจะมาแนะนำนะผมให้ทุกคนเนี่ย ก่อนที่จะอัพหอวิญญาณนะครับผมถ้าเรามีหอ ไอหอวิญญาณเนี่ยที่สามารถได้จากอันเนี้ยนะครับผมนี่เรารับมาปุ้งนะผมเรารับมา ปึ๊ด นี่เอาเราก็จะได้ นี่เอาผมเศษหอวิญญาณนี่นะครับผมเอามาอัพเลยนะฮะอัพไปปุ้ม ปุ้มนะครับผมนี่ครับผมกลายเป็น15อัพไปดินี่ครับผม คือ damage 8% เนี่ยใครว่าน้อยเยอะมากๆนะครับผมเยอะมากๆเยอะพอสมควร นะครับผมพอผมอัพเสร็จผมก็จะมาดูว่าหอไหนน่าเล่นบ้างนะครับ วิธีการดู meta ก็ไม่ยากนะผมมาดูหอนะฮะมาดูหอว่าหอไหนน่าเล่นนี่หอบารากันนะผมมีหอบารากันด้วยนะผมแต่หอนี้นะผมจะ เหมือนกับเป็นการ ต้านตาคีพวกบล็อกอะไรพวกเนี้ยเพิ่มขึ้นนะครับผมถามว่าดีไหมใช้ได้นะผมถือว่าใช้ได้แต่ผมมองว่าถ้าใช้หอเนี้ยใช้หออุ่นดีกว่าหออุ่นยังถือว่า ดีกว่านะครับผมยังถือว่าใช้ได้มากกว่านี่ผมหออุ่นนะฮะผมมองว่ามันยังดูดีกว่านะครับเพราะว่ามันฟื้นฟู HP ค่อนข้างเยอะแต่มาใหม่เนี่ยผมรู้สึกผมชอบหอนี้มากนะครับเพราะว่ามันบวกการอัตรา damage ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ combo นะผมก็ ซันเงซึหนึ่งตัวแล้วก็ผมแนะนำก็อิจิโกะขาว แล้วก็ใช้เป็นอุ่นก็ได้อุ่นเป็นตัวโล่ก็ได้นะครับผม แล้วก็เนล อิจิโกะนะครับผมปู่ก็ได้นะครับผมแต่มังกรฟ้าเดี๋ยวนี้ตัวโหดๆมาเยอะแล้วนะครับผมถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับกิมจอนะครับผมถ้ามันมาอยู่กับ ซันเงซึร่างหนุ่มเขาบอกได้เลยว่ามันเป็นสาย damage ที่ค่อนข้างสุดตัวหนึ่งเลยนะครับก็คือแบบเราเล่นสาย damage ไปเลยอะนะครับผมมองมันเทพนะครับแต่ผมไม่ใช้เป็นปู่ก่อนนะเพราะว่า ผมไม่ได้อัพจิมจอมาสุดไงถ้าใครอัพกิมจอแนะนำว่าใช้กิมจอไปเลยนะมันจะเป็นสาย damage แบบว่าฟุดฟัดจริงๆนะครับผมแล้วก็จะมีตัวที่ผมแนะนำเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เอาตัวมังกรฟ้าที่มันโจมตีหนักๆอะแนะนำนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสายมังกรฟ้าที่ตีหนักไอเซนนี่ก็ถามว่าตีหนักไหมก็ผมมองว่ามันเก่งที่สถานะมากกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหอมังกรฟ้าที่ผมแนะนำนะครับผมแล้วก็ แค่นี้จริงๆนะครับผมมันไม่มีอะไรที่แบบน่าสนใจแล้วนะครับก็ถ้าจะเล่น combo ซันเงซึร่างหนุ่มผมก็แนะนำนะครับผมสำหรับปู่แล้วก็ตัวสาย damage อย่างกิมจอนะครับผมทำไมผมบอกว่าสาย damage นะครับมันเป็นสาย carry นะบอกเลยว่าสุดจัดแต่แนะนำว่า4ดาวจะเถื่อนมากๆนะครับอัตราเนี่ยบอกได้เลยว่าช่ำกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะผมเป็นคลิปสั้นๆก่อนที่ซันเงซึมันจะเข้านะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใด WISSANU ขออภัยมาณที่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ WISSANU ขอลาเพียงเท่านี้และเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ